สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไกด์ของจักรวาลจำลองโลกที่สองนะครับ ก็บอกก่อนว่าในโหมดจักรวาลจำลองหรือ Simulated Universe เนี่ย มันสามารถผ่านได้หลายวิธีนะครับ ไกด์นี้ก็เป็นแค่แนวทางนะ คุณสามารถเอาไปปรับใช้ตามทีมที่คุณมีได้ ก็สำหรับทีมที่ผมใช้นะครับ เนื่องจากว่าบอสจะแพ้น้ำแข็งกับสายฟ้าเป็นหลัก ผมก็ใช้ตัวของมาร์ทเป็นตัวโล่แล้วก็ช่วย damage มีนาตาชาเป็นตัว heal แล้วก็มีเฮอร์ต้ากับเซอร์วานเป็น damage นะครับ ซึ่ง damage สำคัญเลยก็จะเป็นตัวของเซอร์วาน การเรียงลำดับก็ให้ตัวแท้งอยู่ฝั่งซ้ายนะ แล้วก็เอาพวกตัวบางๆไปฝั่งขวานะครับ เวลาที่ศัตรูมันใช้พวกท่าโจมตีแบบเล็งตัวแท้งแล้วโดน damage ซ้ายขวาเนี่ย มันก็จะได้ไม่โดนตัว damage นะครับ ของสวมใส่นะครับ มาร์ทก็เลเวลสามสิบ อันนี้ก็ค่าพลังจริงๆก็ไม่มีอะไรมากมันต้นเกม Light Cone ก็ใช้เป็นสี่ดาวเวลสามสิบ ตัว skill ก็อัพเป็นเวลสองเป็นหลัก relic ก็อัพแค่ในส่วนหัวเพื่อเพิ่มตัวพลังชีวิตนะครับ ส่วนอื่นไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่ แล้วก็ดาวศูนย์ ของนาตาชาก็เลเวลสามสิบสี่ ค่าพลังก็ไม่ได้มีอะไรมาก Light Cone ก็สี่ดาวเลเวลสามสิบ ตัวพรสวรรค์ก็เลเวลสองเช่นกัน relic ก็อัพแค่ส่วนอันนี้เพิ่มเลือดนะฮะ แล้วก็กลุ่มดาวศูนย์ แล้วก็เซอร์วานเลเวลสี่สิบ ตัว damage จะเน้นให้เลเวลเยอะนะครับ อันนี้ก็ค่าพลัง ตัว Light Cone สี่ดาวเลเวลสามสิบ เพจก็ประมาณเลเวลสอง relic ผมจะใช้เป็นเซตที่เพิ่มทำลายล้าง ทำลายล้างนี้จะเพิ่ม damage เวลาที่เราเบรกศัตรูได้ เพราะฉะนั้นจะพยายามให้ตัวเซอร์วานเนี่ยเป็นตัวที่เบรกศัตรูเป็นหลักนะครับ เรื่องรายละเอียดค่าพลังต่างๆ ผมเคยทำไกด์เอาไว้ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ในปักหมุดแชทนะ แต่ว่าโดยไอเดียก็คือเราให้ตัวที่มีทำลายล้างเยอะๆเนี่ยเป็นตัวเบรกนะครับ ซึ่งก็อัพอันนี้ที่เพิ่มเลือดแล้วก็ตัวถุงมือที่เพิ่มพลังโจมตี เพราะว่านี่คือตัว damage แล้วก็ดาวศูนย์ เฮอร์ต้าก็เป็นตัว damage เหมือนกันก็เลเวลสี่สิบนะครับ แล้ว Light Cone อันนี้สามดาวเลเวลสามสิบ skill ก็ประมาณเลเวลสอง relic ก็อัพส่วนหัวกับถุงมือ แล้วก็กลุ่มดาวศูนย์นะครับ ของก็ไม่ได้อลังการอะไรมากนะฮะ ถ้าเกิดว่าจะให้เล่นง่ายก็อัพตัวเลเวลสี่สิบให้หมด แล้วก็อัพเลเวล Light Cone ขึ้นสี่สิบด้วย จะสบายขึ้นมากๆ สำหรับ patch ที่ใช้ก็ใช้เป็นความทรงจำนะ ก็คือเน้นเรื่องการแช่ศัตรู วิธีการปลดล็อกตัว patch ก็คือให้เราเล่นไปก่อนรอบหนึ่งนะครับ แพ้ก็ไม่เป็นไร แล้วก็มาที่ตรงนี้ แล้วก็มาอัพอันแรกนะฮะ อันนี้เลย ก็ปลดล็อกระบบ patch แล้วก็เวลาที่เราเลือกพรประเภทเดียวกัน สาม อันแล้วก็จะสามารถปลดล็อกตัว skill patch skill เทพของสายนั้นๆได้นะครับ เส้นทางที่ผมเลือกนะ หลักๆก็จะเป็นเลือกการต่อสู้แล้วก็อีเวนต์นะครับ อีเวนต์ส่วนมากแล้วจะให้ของรางวัลดีกว่าการต่อสู้นะฮะ ส่วนพรที่ใช้ก็เน้นเป็นของความทรงจำนะ อันนี้ผมก็ใช้ สิบเอ็ด อัน ซึ่งที่สำคัญก็จะเป็นเกี่ยวกับการทำให้ศัตรูติด Dissociation ทั้งหลายนะครับ แล้วก็พวกอันที่ลดต้านทานแช่แข็งศัตรู กับเวลาที่ศัตรูติด Dissociation อย่างเช่นอันนี้ แล้วก็โดน damage แรงขึ้นนะครับ ไอ้พวกนี้ก็ช่วยเร่ง damage ให้เราสู้สบายขึ้น แล้วก็มีลดต้านทานแช่แข็งศัตรูอะไรต่างๆนะฮะ มันก็จะ combo กันนะครับ ไอ้พวกนี้เล่นไปสักพักก็จะ get ไอเดีย แล้วก็ใช้ของล่าสังหารมาเสริม ล่าสังหารเนี่ยจะใช้ combo ได้กับแทบทุกสายเลย ก็จะเป็นพวกการเร่ง turn ของฝั่งเรา การหน่วง turn ของศัตรู แล้วก็มีช่วยฟื้นพลังงานอะไร ฟื้นเลือดอะไรต่างๆด้วย ส่วนสุดท้ายอันนี้เหมือนเอามาเสริมเฉยๆนะฮะ ก็คือหลังจากที่ตัวละครโจมตีต่อเนื่องจะมีฟื้นเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ โจมตีต่อเนื่องก็คือพวกการโจมตีนอก turn อย่างเช่นการเคาน์เตอร์ของมาร์ท แล้วก็การปั่นกุลูกุลูของเฮอร์ต้านะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะฮะ หลักๆก็เลือกเป็นพวกความทรงจำเยอะๆละกัน คราวนี้มาดูที่สู้นะครับ บอสตัวแรกเราก็
パーツアップグレード。
ให้เฮอร์ต้า buff ก่อน แล้วก็เอามาร์ทยิงไปทำแช่แข็ง ไอเดียหลักๆก็คือว่าเราจะใช้ไม้ตายของมาร์ท
少し強いだけ。私が誰だ。
กับตัว skill ของแพท
こんな大きなダイヤモンドあげるね。
สลับกันเพื่อแช่ศัตรูนะฮะ
くるり
ตรงนี้ศัตรูติดแช่อยู่ ผมก็ยังไม่ต้องกดอะไร
盛り上がっもっと
แล้วก็ damage หลักๆก็จะมาจาก skill ของเซอร์วาน
己を解き放反抗
ผมจะพยายามให้เซอร์วานเบรกนะ
平等
เพราะว่าเล่นสายทำลายล้างซึ่งค่าทำลายล้างเนี่ยมันจะใช้ประโยชน์ได้เมื่อเราเบรกศัตรูนะครับ
うちなかなかやるじゃん。お注射のじゃ。
อ่า ตรงนี้พอศัตรูหลุดจากการแช่เราก็ใช้ skill แพทเพื่อแช่
くるくる
พอติดแช่แล้วเราก็ตีต่อนะ
感謝してね。
ตัวแรกก็ไม่ยากอะไรนะครับ
この曲を乗ってる。もっとうちの出番。おやすみ。何見てるの？
สำหรับตัวที่สองก็จะแพ้ธาตุไฟนะครับถ้าเกิดว่าคุณปั้นตัว
パーツアップグレード。
damage ธาตุไฟเอาไว้ หรืออย่างตัวแอสตาก็ได้ คุณก็เอามาแทนเซอร์วานใน fight นี้ไปก่อน จะทำให้คุณสู้ได้ง่ายขึ้นนะฮะ
少し強いだけ。
สำหรับวิธีการสู้ไอเดียคล้ายๆเดิม ก็ใช้ตัว skill เทพ แล้วก็ ulti ของมาร์ทสลับแช่ศัตรูไปนะครับ
少し強いだけ。
พอศัตรูโดนแช่เราก็ซัด damage เต็มที่ อันติของเซอร์วานก็ถ้ามาก็ใช้ได้เลยนะ ไม่จำเป็นต้องเก็บ เพราะว่ารอบนี้เราให้เซอร์วานเบรกศัตรูไม่ได้
どうしたの？怖くて。おやすみ。何見てるの？この曲はもっと。たまには真面目にうちのとっておきをくらえ。
อันนี้ก็ใช้ไม้ตายของม้าเพื่อแช่ เมื่อกี้จะเห็นว่าจริงๆศัตรูมันโดนแช่อยู่แล้วนะ มันจะมีพวกพรที่ทำให้ศัตรูติดแช่อัตโนมัติได้อยู่ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร แล้วตรงนี้ผมเห็นว่าบอสมันใกล้จะฟื้นจากการแช่แล้ว ก็ให้ม้าใส่โล่เอาไว้จะได้แท้ง แต่ว่าบอสไม่เลือกตีนะฮะ อันนี้ก็ซวย
殴ったね。
ก็ไม่เป็นไรคราวนี้พอบอสมันใช้ท่าชาร์จเนี่ย
くるくる。
วิธีการรับมือที่ดีที่สุดก็คือเบรกมันซะนะครับ
感謝してね。
ยกเลิกการชาร์จ แต่ว่าถ้าใครเบรกไม่ทันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือ
私が誰だ。こんな大きなダイヤモンド
ถ้าเกิดคุณมี skill ที่ล้าง
あげるね。
debuff ฝั่งเราได้เนี่ย เราล้างตัวลมเฉือนที่ตัวฝั่งเรานะครับ ที่เป็นธาตุลมที่ตัวเราอะนะ มันจะทำให้ตัวละครตัวนั้นเนี่ยไม่โดนเล็งนะครับ
ついてないね。
เพราะว่าบอสมันจะเล็งแค่ตัวที่ติดลมเฉือน ถ้าเราล้างลมเฉือนออกเนี่ย บอสก็จะไม่ยิงตัวนั้นนะฮะ ก็เอาไว้เคาน์เตอร์ได้นิดนึง แต่ว่าการเบรกศัตรูได้คือวิธีที่ดีที่สุดนะครับ
おやすみ。
หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะฮะ
何見てるの？
พอศัตรูหายแช่แข็งก็วนใช้ skill แผดแล้วก็ ulti ของมาร์ชเหมือนเดิม
お注射の時間。悪い子ね。おやすみ。いや、逃がさない。
สำหรับบอสตัวสุดท้ายก็เฮอร์ต้า buff ก่อน
パーツアップグレード。
แล้วก็ศัตรูแพ้ไฟฟ้านั่นแหละ ก็เปิดด้วยเซอร์วานหรือมาร์ทก็ได้ แต่ว่าผมชอบเปิดด้วยมาร์ทมากกว่า มันจะได้แช่ตัวศัตรูได้ตัวหนึ่งนะครับ ไอเดียหลักก็คล้ายๆเดิมนะฮะ ใช้ ulti แล้วก็ skill ของแผดเพื่อแช่ตัวของศัตรูให้ได้อย่างน้อยสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ ถ้าแช่ได้ตัวหนึ่ง
少し強いだけ。
อย่างน้อยๆเนี่ย การ control damage อะไรต่างๆมันก็ง่าย อ่ะ ตรงนี้ก็แช่ได้สองตัวเลยก็สบาย
少し強いだけ。
แล้วก็ผมจะเก็บไม้ตายของเซอร์วานเอาไว้
私が誰こんな大きなダイヤモンド
รอตัวอ้วนมันเรียกลูกน้องเสมอนะครับ
あげるね。
อันนี้สำคัญมากนะฮะ อย่าเพิ่งรีบใช้ เก็บไว้รอมันเรียกลูกน้องจะปลอดภัยกว่า
ついてないね。
แต่ตรงนี้ระหว่างตัวอ้วนกับตัวผอมเนี่ย ตัวผอมมันจะบางกว่านะ ถ้าคุณ damage มากพอก็ตีตัวผอมไปเลยก็ได้ แต่ว่าถ้าคุณ damage ไม่เยอะเนี่ย อาจจะตีตัวอ้วนก่อน เพราะว่ามันจะมีท่าที่ล่อให้ฝั่งเราไปตีมันนะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเก็บตัวอ้วนหรือตัวผอมแล้วแต่สถานการณ์
殴ったね。くるくる。
อ่ะ ตรงนี้พอมันเรียกลูกน้องมาก็ใช้ ulti เซอร์วานไป
反抗、陽動。
เพื่อเบรกลูกน้อง
くるりん。
สำคัญนะ เวลาเราฆ่ามันได้ ตัวลูกน้องก็ระเบิดใส่บอสด้วย แล้วก็ตรงนี้พอใกล้เข้าเฟสสอง ก็จะเก็บพวกแต้ม skill นะครับ ตีธรรมดาเก็บแต้ม skill ฟื้นขึ้นมา
うちの出番。
อันนี้ก็เข้าเฟสสอง
お中おやすみ。
ผมก็จะใช้อันติมาร์ทเพื่อแช่นะครับ
逃がさない。たまには真面目にいこっか。
สำคัญคือพยายามแช่ได้สักตัวหนึ่งนะเพราะว่าเดี๋ยวพอตัวผอมมันจะมี Teamwork Order เนี่ย
うちのとっておきをくらえ。私 が誰だかこんな大きなダイヤモンド
ซึ่งเป็นท่าอันตราย แต่ว่าถ้าเราแช่ได้สักตัวหนึ่งมันก็จะง่าย
あげるね。壊れないよ。
นี่นะครับ Teamwork Order ผมคิดว่าคนที่ไม่ผ่านกันส่วนมากก็ไม่ผ่านเพราะไอ้ท่าบ้านี้นะฮะ
殴ったね。
แต่ว่าอันนี้ก็ไม่เป็นไร เราแช่ไปได้ตัวหนึ่งละ สบายขึ้นเยอะ
ま、ほんの気持ちよ。気にしないで。感謝してね。
เซอร์วานก็
盛り上がってるじゃん。
เน้นใช้ skill ทำ damage ไปเรื่อยๆ แล้วก็อย่าลืมนะ เก็บไม้ตายเอาไว้ รอมันเรียกลูกน้องนะครับ อันนี้ผมก็ให้ม้าใส่โล่ จะได้ล่อเป้าไป เอาจริงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เลย <laughs>
逃がさない。
อ่า พอมันหลุดจากแช่ตัวหนึ่งก็ใช้ skill แผดต่อ
それじゃあダメだよ。
ตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรมากแล้ว พอเราแช่ได้ตัวหนึ่ง
私が誰だか知ってこんな大きなダイヤモンド
เหลือตัวเดียวที่เราต้องรับมือมันก็สบาย
あげるね。
แถมการแช่มันก็แรงด้วย อันนี้มันก็เรียกลูกน้องมา
殴ったね。
ก็ให้เซอร์วานใช้สกิล
この曲をあんたに。
เซอร์วานจะใช้ skill ตลอดนะฮะใน fight นี้ มันช่วยเรื่องการฟื้นพลังงานด้วยนะครับ พลังงานไม้ตายมันจะมาเร็ว
己を解き放反抗、
แล้วก็ใช้ไม้ตายเคลียร์ลูกน้องไป
陽動、くるりん。
ก็เรียบร้อยนะครับ แนวทางประมาณนี้ลองเอาไปปรับใช้ดู ยังไงถ้าชอบถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องนะครับ
うち
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม
今回は足を引っ張ってないでしょ。
แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ร้าน PowerPay ร้านรับเติมเกมสุดประหยัดปลอดภัยที่ผมเติมมาเป็นปีไม่เคยมีปัญหาเรื่องแฮ็กเรื่อง refund นะครับ ร้านนี้รับเติมหลายเกมเลย ถ้าใครอยากจะประหยัดเงินก็แนะนำร้านนี้เลยไว้ใจได้แน่นอน วิดีโอนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ